โอเคครับกลับสวัสดีครับผมอยู่ผม ไมรัต
There is not a trick I do not know.
คือ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น แฮกนะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่แบบ ว่าควรจะอยู่กลางนะ
Ready for some sleight of hand?
แต่ว่าโดนไล่ไปอยู่ล่าง แล้วก็ต้องอยู่คน เดียวด้วยนะ
Let me show you how it's done.
เพราะฉะนั้นเกมนี้เราจะมาเล่นแบบ
I do not bow before the end of the show.
<laughs> คนจังไรเล่นเกมนะครับผม ขอเปิด EP จังไร
Your demise is no illusion.
คนเล่นเกมนะบัดนี้
I never fail.
สำหรับ EP จังไรคนเล่นเกมนะครับผม ตา นี้เราจะ
There is not a trick I do not know.
มาเล่นโคเด็ก กันนะครับผม
You have seen nothing yet.
<laughs> เกมนี้
Let me show you how
ควยอะไรมาอะไรเยอะแยะข้างบนวะเนี่ย
ถ้าจะแพ้ก็ ช่างมันนะ ครับผม
This trick ends with pain.
เพราะว่าเขาให้เรามาอยู่ล่างให้อยู่คนเดียว กดดันนะกดดัน
I never fail. I hear you.
เราจะเป็นวัยรุ่นทิ้งเลนนะครับผม
แฮกก็อยู่บนได้ว่าผมมากับเพื่อนมากับมาริเคนอ่ะผมจะ ได้ไปเล่นกับเพื่อน
There is not a trick I do not know.
ข้างล่าง
ไหนๆก็ซื้อหวานแล้วกัน
Ready for some sleight of hand?
ตายไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ซื้อนี่
There is not a trick I do not know.
เราจะเน้นนับ2 ไว้นะครับผม เดี๋ยวตาย
You have seen nothing yet.
3 ไม่ต้องครับผม
I never fail.
โอ้ยเกือบตายเฮีย
Pick your lucky card.
แม่งมี hammer ด้วยซาดเอาเราไปตัด rune แป๊บดี กว่า
I hear you.
ไม่ต้องเอา rune ด้วย คนจังไรภาคที่2นะครับผมเราจะตัด rune มันนะครับผม
เหี้ยโคตรช้าเลย
There is not a trick I do not know. Get in the hat, you stupid rabbit.
ไอ้คนสุดท้าย
Ready for some sleight of hand?
ไอ้คนสุดท้ายแล้วก็แซนก็ไป แย่งเลนเขา
There is not a trick I do not know.
นะ ตอนแรกคือมาเลเคนเขามากับนี่นะ เขามากับเพอนะ แต่ ว่าแซนก็ไป
Always save my greatest trick for last.
บนแซนบอกไม่เอาโดนกดไม่เอา ไม่เอา
Let me show you how it's done.
ไม่เอาไม่เอา
มันเป็นโรคเหี้ยตายโคตรยาก
Hear you.
แล้วก็โดนไอ้2ตัวบนที่มาด้วยกันครับเริ่มลุมด่า ครับผมตาม
There is not a trick I do not know.
สไตล์ครับผม
Let me show you how it's done.
ชิวๆนะครับ
There is not a trick I do not know.
มันมีสิทธิ์ตัดคีป อยู่แล้ว
Let me show you how it's done.
บอกให้
I do not bow before the end of the show.
โอ้ยเอาอีกแล้ว โถ่
Ready for some sleight of hand?
บอกแฮมเมอร์คราวนี้มึงต้องตันนะแฮมเมอร์
I never fail. I hear you. Let me show you how it's done. I never fail.
ตายกูว่า
I hear you. Ready for some sleight of hand?
เดาไม่ยากนะครับผม
Your demise is no illusion.
อุ้ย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 โหเฮียแรงเกิน โห แรงเกินค้อนมันอ่ะ
This is one woman who does not lack prestige.
เฮีย บ้าไปแล้ว
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ขอมันแรงไป
เล่นเป็นสกิลที่อะไรก็ไม่รู้
You have seen nothing yet. And now for the applause.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
You have seen nothing yet. There is not a trick I do not know. Let me show you how it's done. And now
ศัตรูหาย ไป
for the applause.
คีปเปอร์มาไอ้เหี้ย
Your demise is no illusion. I never fail.
โอ้ยคอนมันแรงอ่ะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
There is not a trick I do not know.
มาหน่อยไม่ได้เหรอเพื่อน
Ready for some sleight of hand?
เดี๋ยวมัน ไปก่อนแล้วอะ
I never fail.
คอนมันแรงคอนมัน แรง
เว็บจะไปก็ไปแต่ว่าอ้อมมาก็ได้
There is not a trick I do not know. I never fail.
ซื้อเสื้อกันเวทเดียว ดีกว่าเยอะเลย
I hear you. This trick ends with pain.
โอ้โหนี่ ขนาดแบบกันเวทแล้วเนี่ย
Let me show you how it's done.
เหลือหลายจริงอะ
Your demise is no illusion. Ready for some sleight of hand?
อาลาดิน
This trick ends with pain.
ตีมันดิไม่มีสิทธิ์ดันคีบหรอกมึงอะ
I never fail.
เราจะลองบิงหลบคอนดูนะ
I hear you.
ให้เป็นคนจังไรเราต้อง
I never fail.
ไอ้ซาดไอ้เหี้ยไม่ได้อะ
Your demise is no illusion.
ไอ้เหี้ยคอนมันแบบ หนียากหนียาก
This trick ends with pain. There is not a trick I do not know. I never fail. Your demise is no illusion. There is not a trick I do not know. I hear you. There is not a trick I do not know.
อ๋ออยากได้กูเห รอ อยากได้กูจะตัวสั่นแล้วดิ
I never fail. Ready for some sleight of hand? Let me show you how it's done.
อีกแยกล่าง
ไงอยากได้กูจะตัวสั่นหรือ เปล่าแฮมเมอ
There is not a trick I do not know.
ร์ หลบได้นะเว้ย
ปิดบนดิ
เดี๋ยวมาเชิญกู มา
I hear you. You have seen nothing yet.
เอาหมดเอาหมด
Some sleight of hand? And now for the applause. I hear you.
โอ้ยเฮียก็ตึงเลยว่ะ
Ready for some sleight of hand?
เฮียซื้อบูทบ้าง
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
Let me show you how it's done.
เออแสนยังไงลงเปล่าแสน
I hear you.
แสนไม่เป็นไรแสนไม่หก
This trick ends.
เอาได้ปะปามันเลยปะ
มึงยังอุตส่าห์เว ลหกนะแสน
Ready for some sleight of hand? I never fail.
เอ้ยมัน ตันกูไปทำไมเนี่ย
เอาแล้วไม่ปามา
I hear you.
ถ้าโดนตันคราวนี้อีกรอบนึงนี่ มันอันติมาซัดผม แน่เลย
Ready for some sleight of hand?
Let me show you how it's done.
อ้าวหลบได้เว้ยหลบได้เว้ย
Sleight of is no illusion. There is not a trick I do not know. And now for the applause.
แดกไส้ซาด
Ready for some sleight of hand? Let me show you how it's done.
ใช้รูทไปแล้วนะ
I never fail.
ยังไงล่ะจ๊ะยังไงล่ะจ๊ะ
There is not a trick I do not know.
โอ้แฮมเมอร์นอกจากนี้ยังจะหวาไว้ด้วย
You have seen nothing yet.
มึงจะรอบคอบเกินไปแล้วนะจริง
This trick ends with pain.
มารวมไหมเจมส์ไปฮิว ไม่มีวอร์ดมาวอร์ดอยู่นี่เดี๋ยวคิปเปอร์มา
Yes. Ready for some sleight of hand?
เด็ด
I never fail. Let me show you how it's done.
ไอ้ซาด
I hear you.
เว็บได้วอลนะ
Let me show you how it's done.
ได้วอย แล้วเฮีย
ชิบหายแล้ว
Ready for some sleight of hand?
แล้วไงวะ
เป็นอยู่กลาง
แล้วมันชิบหายยังไงวะเพื่อนหวาดฟ้าก็ตั้งอยู่บนหัวมึงเนี่ย
I hear you. Let me show you how it's done.
ดันคลิปล่างไงเพื่อน
จะดันยังไงฮัลโหล
เมียนตีไม่ต้องกลัวตายหรอก เนี่ยมันบวกมาก็ตายอยู่ดี
Let me show you how it's done.
เข้าไปสิเฮีย
There is not a trick I do not know.
ไป
I never fail.
เว็บลงล่างอะมีวอล์กด้วย
I hear you.
ยังไงอะ
เนี่ยเป็น มันมา
There is not a trick I do not know. I hear you.
<laughs>
เป๊ปมาแน่นอน
มันวอล์กนะ
Ready for some sleight of hand?
กูผลักเข้าบ้านรอ
Let me show you how it's done.
รอบ้านไปรอบ้านกูผลักเข้าบ้าน
ตายนะ
เฮ้ยมันไม่น่า จะตายหรอกมาดิ
I hear you. I never fail.
ชิบหายแล้ว
And now for the applause. Let me show you how it's done.
โดนทุกตัว
Pick your lucky card. I hear you.
<laughs> โดนเหี้ยบ้างวะ เหี้ย
Let me show you how it's done.
เฮีย
เมื่อกี้กูสาดโดน สี่ตัว
There is not a trick I do not know.
เอาไม่ลงก็ไม่ลงกูบอกแล้วว่าไม่ลง
Let me show you how it's done.
ถ้ากูไม่ตาย อ่ะ
This trick ends with pain.
มากูไม่ ลงหรอก เฮียวับฮิวขั้นสูงสุด
เออ
ต่อเพื่อนต่อ
Ready for some sleight of hand?
มึงนี่แม่งโคตรมั่นใจเลย
I hear you.
แครี่สวายสัตว์
Ready for some sleight of hand? This is one woman who does not
มันเห็นมันเป็นคนอยู่หรือวะแค่สวะคนนึง
โอ้ โห
There is not a trick I do not know.
เหี้ยอะไรก็ด่าแทงกันยับ
เสี่ยวเย็ดแม่เรื่องของมึงไปไอ้สัตว์
กูคุยกับถังขยะอย่าเสลออย่าเสลอแพร่มเฮีย
เหี้ย carry ยังโง่ไอ้แม่กว่า carry ไอ้สัตว์เพื่อนมึงไงต้องไป
มึงอะสวะไอ้สัตว์
ตายนะเว้ย
อวยอะปากดีเย็ดแม่
แล้วเป็นเฮียอะไรควาย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไปประเด็นที่อะไรขึ้นมาเนี่ยสัตว์กูเล่น
เป็นแขกกับบาล
คุยกับเพื่อน
กูอยู่ดีๆ
แม่
มึงไงเย็ด
มึงหยุด
มึงดอก
แม่
ล็อกวะ
เอาละเว้ย โอเคได้คิวอยู่
เกมไม่มีอะไรเลยสัตว์มีอะไรกันได้ยังไงเนี่ย
You do not you stupid rabbit.
อย่างเงี้ยไม่ใช่ด่ากันไม่ด่ากันไม่ใช่เกมนี้นะจริง
Want to see a magic trick?
เกมนี้มัน ด่าเป็นเบสิ กนะ
I hear you.
ไปล่างต่อเจมไปล่างต่อ
I never fail. This is one woman who does not like the stupid.
จะโน
อะไรกันวะ
Your demise is no illusion.
ไล่กูมาล่างคนเดียวแล้ว ปล่อยบนแตกนะ
There is not a trick I do not know.
เห็นใจนะน้องสาว
ปล่อยให้สว่างมันอยู่บนบริษัท
บ่นคุยเลยอะ
แม่มึงดอก
I never fail.
เอ้ยเอ้
แม่มึงนี่สัตว์
ยอู้อู้
เหี้ยเวลาคุยกับกูมึงบีบจมูกพูดหาพ่อไง
โอ้ยโอ้
เอ้าเราก็ไม่บีบตูดแม่งพูดไปแหละไอ้
โง่แซด
โอ้
เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ
เย็ด้แม่เตอร์ยิบหาย
ไม่ต่อยกันเลยหรอกวะอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ขอย้ำนะครับเรื่องนี้ผมกดมาคนเดียวนะผมไม่ได้เกี่ยวกับพวกนี้แต่อย่างใดนะ
เห็นไม่เล่นยังกรอบหัวโง่เหมือนเดิมไอ้สัตว์
มึงก็เปล่า
ไหนวะเล่นบนมีอะไรวะไม่ได้ไปมันจะตายกันได้ยังไงวะมันมีอะไรกันวะพวกมึงเนี่ย
<laughs> โอ้โอ้โอ้
Ready for
เฮ้ย
ไดมอนด์เขาต่อยกันเว้ยโอ้
หวานฟ้ากำลังมา
There is not a trick I do not know.
ใครบอกว่าแรงสูงๆมันจะเล่นแบบมีสมอง
I never fail.
มีการพูดคุย มีเหตุผล
I do not bow before the end of the show.
มี community ไม่มีอ่ะอารมณ์ล้วนๆ
You have seen nothing yet. There is not a trick I do not know. And now
โอ้
for the applause. I never fail.
ออกทา ฟ้าชิ้นแรกดีกว่าทั้งนั้นนะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วรอศาสตร์อย่างเดียว กลายเป็นคนจังไรนะ
ไปลิงกา
ทาฟ้าเสร็จผมขึ้นโคเด็กเลยเนี่ย
Yes. You have seen nothing yet. I never
จริงเราก็กล้าเล่นเลยนะเว้ยกูเมนติ
Ready for
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ตายหรอก
เป๊ปต้องไปเรียส่วนแฮมเมอร์ตีแล้วอยู่ตรงกลางล่างไม่เกิน3ตัว
There is not a trick I do not know.
โอเวแล้ว
เฮ้ยใครให้มึงลงไว้เสสวะ
เฮ้ย
แล้วกูไปขอเมาส์มึงคลิก
โอ้ยมึงหยุด แพมกันได้ไหมวะ
เอ้ย
อย่าเย็ดแม่
เฮีย
ใครขอให้
เหี้ย
เอ
มึงลงวะ
โลมาลา
้ย
เส
ไอ้เหี้ย
ไอ้
สวะ
โลมาลาไอ้สัตว์
เหี้ยเถื่อนไอ้สัตว์
ใครให้มึงลงวะเฮีย
เหี้ยโคตรโง่ไอ้
เสสวะเส
โต
เหี้ยเสลอ
สวะ
เล่นแครี่ไอ้สัตว์แม่งโง่
อ้าวแล้วไม่ใช่ carry เหรอฮัลโหล
ทำไมอ่ะ
ไปพีเคไปพีเค
ทำไมไอ้ที่เอสอ่ะ
เหี้ย
โอ้ยกูตาย
Ready for some sleight of hand? This trick
จะตายได้ไงวะเนี่ย
ตายห้าแล้ว
อ่าเฮีย
โง่เฮียนะ
อะไรกูตายคีบ3ตัวครับมึงเอ๋ออะไรไอ้โง่
ก็ไม่ใช่ตายห้าหรอ
โอ้ยเหี้ย โอ้เรียบร้อย
ตายคลิปสามตัวแม่มึงโง่
เออเออเออกูอยู่เองข้างบนอ่ะเอาเลยเอาเลย <laughs> มึงไปเลยกูอยู่แทนเลย
ไอ้เหี้ย มันจัดสังเวียนแล้วต่อยกันว่าเหี้ยแค่ลงมานิดหน่อยโดนด่าซะแสนนะครับ แต่วันนี้สองตัวนะครับเขาเป็นพันธมิตรกันนะครับผมระหว่างมาริเคนกับเพอร์นะครับผมแล้วก็ลิงนี่ผมไม่ สามารถรู้ได้นะครับว่าความสัมพันธ์แบบ
Let me show you how it's done.
relationship ของพวกเขาเป็นอะไรกันนะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับผม
There is not a trick I do not know. Your demise is no illusion. I never fail.
เรียบร้อยนะครับ ผม
I hear you. There is not a trick I do not know.
กูบอกเลยว่ากูไม่เกี่ยว เกมนี้
Let me show you how it's done. There is not a trick I do not know. Pick your lucky card.
สเต็ปลิงเขามา
This is one woman who does not lack prestige.
นี่ ไง ตัวรีเจนมาแล้ว
Let me show you how it's done.
ดูดูดู
I always save my greatest trick for last.
รีเจนนะ มึง เขามีรีเจนนะเว้ย ไม่ได้ ไก่กา
There is not a trick I do not know.
เฮ้ย
กลางเยอะอะถอยไป เลย
I never fail.
ล่างวันโดนมันลงไปปิดนะ
มันจะเอามึงนี่
I hear you.
ไม่กลัวไม่กลัว
แหละ
โอเค
เรียบร้อยตายซ้าย
เราไปแล้ว
ซ่า
Magic trick. Let me show you how it's done.
เฮ้ยลิงยังรอดอยู่วะโอ้
This is one woman who does not lack prestige.
ยเฮียตึงจ้าน่ะ
You will regret this.
ชี้หน่อย
I do not bow before the end of the show.
Ladies and gentlemen.
Let the show begin!
เนี่ยตายปะ
Want to see a magic trick?
ตาย
There is not a trick I do not know.
Lady and gentlemen, let the show begin.
This is one woman who does not lack prestige.
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
Ready for some sleight of hand?
โชว์ กำลังจะเริ่มณบัดนี้
There is not a trick I do not know.
เราแซง ก็ตก ปุ๊บขึ้นสแมกดาวน์ชิว
Ready for some sleight of hand?
ไม่ใช่ทีมมันนี่คือแบบอารมณ์แบบเอ้ ยเฮียเอ้ยทำไงดีวะเฮียแม่งกดไม่ลงว่ะลิงยังไม่ได้นะเมื่อกี้
I hear you. Let me show you how it's done.
คิดดูแล้วกัน เหลือเชื่อมาก
I never fail.
<laughs>
There is not a trick I do not know. I never fail.
รูน โอ้รูนเฮียแล้วนะอ๋อรูนน้ำ
I always save my greatest trick for last.
ผลักเข้าไป
You have seen nothing yet.
ไม่มีศาสตร์
Ready for some sleight of hand?
ผมไม่มีศาสตร์แล้ว
Your demise is no illusion.
นะ
มันไม่มีผ้าคลุม
Let me show you how it's done.
ถอยก่อน หนูก็กลัวตายไปนะ
เอาได้บ้างมาช่วยอ่ะ
เป๊ปอยู่เป๊ปอยู่สวยเข้าเลยเพื่อน
โอ้
กูหวานฟ้าไปแล้วกูหวานฟ้าไปแล้ว
มาละ
Nothing yet. No mana, no magic. This trick ends with pain. Ready for some sleight of hand?
เรียบร้อย
เออ
โอ้ยกูตาย โอ้ย เฮือ
เดี๋ยวแม่กูวิ่งพลาดเลยไอ้สัตว์
ตอนนี้มันศึก1-1ใช่ป่ะ
เออเออเออเรียบร้อย
เจนนี่ก็สแมัคดงสแมัคดาว ตายห่า
เอาไงเปิดประเด็นกับแซนเปล่า ต่อประเด็นเปล่า <laughs> เขาไม่เปิดประเด็นต่อเฮ้ย ต้องรอดูต้องรอดู เกมนี้น่าจะมีอีกอย่าง
มึงเงียบหาแม่มึงไว้สว่าง
เฮ้ยเยี่ยเปิดจริงด้วย <laughs> ฮู้ฮู้
โคตรโง่โบไอ้เหี้ยโดน solo queue ไอ้สัส
มึงได้แยกร่างวะไอ้แม่ไอ้สว่าง
Yes.
เออไม่แยกล่างวะแต่ล่างแยกอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ อยู่ตรงกลาง
Ready for some sleight of hand?
เครียดเลย
I never fail. This is one woman who does not lack prestige.
มันจะ ชนะก็ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าในเกมนี้ ต้องดูที่รูปเกม
Let me show you how it's done.
มันก็สูสีนะแต่มีตัวป่า
I hear you.
ถ้าตัวป่าเล่นเรียนตีตั้งแต่แรกก็น่าจะยากกว่านี้เกมนี้
Let me show you how it's done.
ด้าน ไปเล่นอะไรนะ ม็อกไง กะไม่ผมบิง อะสกิลบิ
Ready for some sleight of hand?
งมันไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว นอกจากติดตัน
Let me show you how it's done.
ถอยไป
เชโดถอย ไป
I hear you.
ถอยก็ได้
ซ้อนกูทันปะล่ะอ่ะ
ไอ้คิปเปอร์อยู่เนี่ย ทาน
ซ้อนกูแล้วกัน
A trick I do not know.
เดี๋ยวกูรีบหาบีไอ้ BKB อ่ะไอ้ PK
แล้วมึงหาพี่เคไปมันออกม็อกกับเพื่อน
Ready for some sleight of hand? Let me show you how it's done.
เขาบอกกับแม่ล้าง
There is not a trick I do not know. Let me show you how it's done.
ไอ้ล่างโดน พ่อหนุ่ม
I never fail.
ล่างโดนดันแล้วเพื่อนมาอยู่
There is not a trick I do not know. Pick your lucky card.
เมื่อออกหน้ากาก สวยจ้า มาครับลิงยังไง
I hear you.
ลิงโดนแล้วลิงโดนยังไง
This is one woman who does not lack prestige.
เรียบร้อย ลิงตาย
Ready for some sleight of hand? There is not a trick I do not know.
โอ้ตาย แน่กู
Let me show you how it's done.
ว่าแล้วกูตายจริงด้วย
เห็นได้ไงวะมีหวานเหรอ มันจะวิ่งเข้ามึงเลยนะ
ไม่รู้ อันนี้ค่อยก็ไม่รู้อ่ะ
ล่างสามตัว
ไม่มีอะไรเลยกูฝืนทำ
ตายสิ
พี่รอซ้อนกู
PK ก่อน
รอซ้อนกู
เออ ไปนู่นละกลับไปละ
ถ้ามาเก็นได้ BKB ก็อาจจะไหวนะแต่ว่า
ไอ้โง่แซนมัน GPM ถึง650ป่ะวะ
เออไอ้โง่ทันจีบอกอะไรสิ
เท่ากูเนี่ย กูเห็นฟาร์มเป็นปีแล้วไอ้เหี้ย
เจมฟาร์มไปเจมฟาร์มคลิปไป
จ้าจ้าเก่งจ้าไปต่อเลยเพื่อนไปโก้เอาบ้านได้ไหมเอาของเดี๋ยวมาว่า
Do I never fail.
เหี้ย
เฮ้ยอย่าบอกคำสั่งกับกูไอ้สัตว์
เออ
ออกกำลังตรงไหนวะกูคุยดีๆ
Ready for some sleight of hand?
ตายตายซ่า
มึงจะทะเลาะกันมึงอย่ามารำคาญกูได้ไหมวะ
ไงเป๊ปยังไง
Ready for some sleight of hand?
เอาดิ
There is not a trick I do
ปวด
ตอน
not.
แฮแล้วนี่
นี้มีเพจแล้วกูลดบัฟแล้ว
เรียบร้อยนะ
Ready for some sleight of hand?
จ๊ะ
เจมช่วยได้แค่นั้นแหละ
I never fail.
กูได้ PK แล้วรอบเนี้ยแล้วเดี๋ยวกูทำ ไอ้นี่ทำพายุให้ด้วย
Ready for some sleight of hand?
รู้สึกลิงยังไม่ได้มากับสองคนนี้นะ
มันโดด แบบปรับใหม่ใช่ป่ะเฮียเผลอมันโดดช้ามากเลยนะ
Surprise is no
ถูกต้องช้ามากไอ้สัตว์แม่งโดดเหมือนคุยอะไรก็ไม่รู้
ช้าแบบช้าเฮี้ยเนี่ย
มึงเห็นกูโดดปะล่ะ
กูเห็นแล้วแม่งแบบ
Fail.
สวดมนต์อ่ะ
I hear you.
เธอน่าจะปรับใหม่นะให้มันโดดช้า
Want to see a magic trick?
ใช่ไหม
I always save my greatest trick for last. Pick your lucky card.
โอ้ยเฮีย เกินไปเปล่า
Let me show you how it's done.
เหนื่อยนะเว้ย โอ้ย เวรแล้วโดนใบ
There is not a trick I do not know.
อีก
ใครออกใบวะ
ไอ้
ชาแมนเหรอ
ตัวเฮียมันเนาะ
ไอ้ชาแมนออกไป
โคตรเซ็งเลย
เอ๊ะมันเห็นกูแก้ทุเรศปะ
โอ้ยเฮีย
ทรงแบบชวนคุยอะเจมส์
เหี้ยกูไม่ให้สนใจคอม
วิญญาณลิงเยี่ยงเจ้า
เรียบร้อย
คือบรรณาการชั้นดี
เอาลิงออกฟ้าซะแล้ว
Want to see a magic trick?
ออกของกันตัวเองดีกว่านะ จริง
Let me show you how it's done.
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
หมดหัวเลยเจอใบเข้าไปอะ
อยู่ในบอลล่างวะ
เลี้ยวไม่ออกเลย
There is not a trick I do not know.
ตรงนี้ไม่แน่นะ มีวอร์ดเปล่า
I never fail. Pick your lucky card. I do not bow before the end of the show.
กูไม่ออกรองเท้าวาร์ปนะไอ้ยกูไม่ออกรองเท้านี่นะ
You have seen nothing yet. There is not a trick I do not know.
I hear you.
รอซ้อนเนี่ย
Let me show you how it's done.
มันมา
ล่างบอกล่างบอกล่าง
ไปตรงๆก็ได้ผมเข้าไปก่อนก็ได้นะ
ตรงตรงเลยตรงตรงเลยกูมีอันติ
Ready for some
โอ้ยเฮีย
Not a trick I do not know. I hear you.
พลาดแม่ง
กูวัดลง
Bow before the end of the show. Let me show you how it's done. There is not a trick I do not know. You have seen nothing yet.
แล้วไอ้เป๊ปอะไปไหน
หนีดิอ่ะเกียร์
Let me show you how it's done.
มันอยู่ป่ะไปเมื่อกี้
หมา มันมาแล้วมันก็ไปแล้ว <laughs> ไปมัน
อ๋อโอเค
โยนแฮกแล้วแฮกก็บอกเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะตายอ่ะแต่ไม่ตาย
There is not a trick I do not know. Yes?
แม่งเอาแต่กู
Let me show you how it's done.
มึงไม่ตายหรอกมี
Pick your lucky card.
กูอะไม่ตาย หรอกถ้ามึง
I never fail.
เออตึงเกินไอ้เหี้ยมึงอะตึง
อยู่ใกล้กับอลิเคนนะแต่ถ้าไม่อยู่ใกล้ก็ไปหวัดซะ
Ready for some sleight of hand? I hear you. I do not bow before the end of the show.
ปากแม่ง
This trick ends with pain.
ที่รอหลังนี่มาน้อง
I never fail.
เรียบร้อยครับลิงโดน ใบโดนเสกโดนทุกอย่าง
Ready for some sleight of hand?
ไม่ได้บินหรอก
เจม
There is not a trick I do not know.
5 วิเจม
ดุ้ม เรียบร้อย
วิเดียวอย่างเงี้ย
โอ้กระโดดน่ารักที่ ไหน
I do not know.
แล้วใครใบ้กูวะไอ้เหี้ยกูลงอันติไม่ได้เนี่ย
ตายเหี้ย
ใช่ไหมมีตัวเดียวนะชาเมสนะ
ตายครับตาย ไอ้โดนโคตรช้า
Always save my greatest trick for last.
นี่มันติดสโลว์เหรอวะเหี้ย
กระโดดโคตรเกรียนเลยเหี้ย
มันบั๊กเหรอวะ หรือปรับใหม่
มันไม่ได้บักนะมัน nerf อะ
อ๋อ
เหี้ยมากเลยอะทุเรศมากเลยเหี้ยกระโดด
This is one woman who does not lack prestige.
มึงรับได้สองรอบไอ้เหี้ย
Your demise is no illusion.
เดี๋ยวมาดูกูโดดนะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
Want to see a magic trick?
ใจเย็นๆอะ กระโดดต้องใจเย็นๆอะ
I hear you.
ราคาหน้าพินาศแล้ว
I always save my greatest trick for last. Ready for some sleight of hand?
เนียนๆเขา เราเล่นแบบจังไรเนียนๆไปทีมแต่ทีมเขาไม่ด่านะครับ
There is not a trick I do not know.
ทีมมันเล็งเป้าหมายที่แซนอย่างเดียว ไม่ว่าคุณทำอะไรเขาก็ไม่ ด่าอย่าง
I never fail.
ไม่มีบิงนะ
กูรอซ้อนอยู่กูรอซ้อนอยู่
I hear you.
มึงจะกระโดดมาเปล่า ไม่เอาอะ
กูโดดไม่เร็วเท่ามึงหรอกไอ้เหี้ย
There is not a trick I do not know.
ไปจ้าไป จ้า
Let me show you how it's done. Want to see a magic trick?
แม่งเพิ่งปักสดๆร้อนๆเลย
Pick your lucky card.
สุดจ้า โดนแน่กู
There is not a trick I do not know.
นี่ไงเฮีย
Ready for some sleight of hand? I do bow before the end of the show.
ไปแดกซะ
แล้วเพื่อนกูที่ตาย
จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว
เอาดิ ล่อไปดิล่อไปดิให้
There is not a trick I do not know.
โอ้ให้กูล่อ
I never fail.
โอ้
ไอ้เหี้ย creeper แม่งโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ย
คีบป่าฆ่าไอ้สัตว์
ดาบเดียวสิ้นสอง
โอ้เกือบตายเฮีย
ที่ต้อง สะสาง
Ready for some sleight?
ไม่ตายหรอกเมื่อกี้กูกดดีนายพอดีแหละ
I hear you.
ผ่านแล้วกลับละ
There is not a trick I do not know.
ใส่ทุก skill
ค่ายหน้าแห่งทัพ
Want to see a magic trick?
ค่ายหน้าแห่งทัพ ราชันพินาศแล้ว
I hear you.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Get in the hat, you stupid rabbit! Get in the hat, you stupid rabbit!
ราคาหน้าพินาศแล้ว
Pick your lucky card.
เออมีนูอยู่นะเพื่อน
กูมี ulti กูมี
Let me show you how it's done.
มึงไม่โดดเข้ามาใช่ไหมบิงใช่ไหม
ไม่โดดกูปิ๊งอีกมึงจะให้กูโดดโอ้พี่กิจโดดให้กูหนี
โอเคโอเคโอเค
Some sleight of hand?
สภาพกว่ากูจะโดดถึงเพื่อนกูเป็นลมแล้ว
กูน่าจะล่วงไป แล้ว
One who does not lack prestige.
กว่าจะโดดถึงนี่เพื่อนไปอยู่รากมะม่วงแล้วแต่
ใจเย็นนะ
There is not a trick I do not know.
กูทำอะไรไม่ได้นะ
Ready for some sleight of hand?
เอาบนนะ
กำลังไปอ่ะได้ BKB มาละ
Let me show you how it's done. I never fail. There is not a trick I do not know. I always save my greatest trick for last.
กูทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวผมยืน
Ready for some sleight of hand?
ให้อ่ะผมมีบิงอ่ะ
มันเปิดแล้ว
I hear you.
กูโดนแน่เลย
Ready for some sleight?
มันจะหมดแล้วนะเล่นได้นะ
Let me show you how it's done.
วู้ฮู้
I
ไปไม่ได้บิงหรอก
do
เยี่ยมดูกูกระโดดเลย
end of the show. Ladies and gentlemen,
โอ้โห
let the show begin.
เกมนี้ง่ายเกิน
Some sleight of hand.
โง่ยันแม่ไอ้แครี่ สัตว์
It's a trick I
เออไม่จบเว้ยเฮ้ย
โง่พ่อ
Let me show you.
เหี้ยมีไม่จบด้วยไอ้สัส
<laughs>
เกม
มี
โคตร
ไม่มี
จดหมาย
ควาย
เหี้ยอะไรเลย
ทิ้งท้ายด้วยเหี้ย ตึงจัด
There is not a trick I do not know. Your demise is no illusion.
เกมก็มีอย่างนี้นะต้องมีพูดแบบให้กำลังใจกันในทีมนะใช่ ปะ
I hear you.
โอเคผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับเกมนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ